สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรียนรู้พระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ 6 ข้อ 16 ค่ะ และขณะเมื่อหีบของพระเจ้าเข้ามาถึงเมืองดาวิด มีคาลราชธิดาของซาอูลก็มองออกที่ช่องหน้าต่าง เห็นพระราชาดาวิดกระโดดโลดเต้นรำถวายแด่พระเจ้า และนางก็มีใจหมิ่นประมาท พระคัมภีร์ที่ยกมานี้สะท้อนความจริงเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เห็นได้ชัดเจน พระคัมภีร์เปิดเผยว่ามีคาลราชธิดานั้นมีใจหมิ่นประมาทเมื่อเห็นดาวิดศรัทธาและชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดาวิดในฐานะพระราชาแห่งอิสราเอลกระโดดโลดเต้นถวายแด่พระเจ้า แสดงว่านางมีคาลเองนั้นนอกจากจะไม่รู้จักหรือเข้าใจดาวิดแล้ว ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใช่หรือไม่ มีคาลคงมองว่าดาวิดในฐานะพระราชาสมควรที่จะมีเกียรติสูงและควรแสดงตนเป็นผู้ที่มีเกียรติสมฐานะการเป็นพระราชา นี่คือจุดที่มีคาลไม่รู้จักและไม่เข้าใจความคิดของดาวิดเลยว่าดาวิดจะมีความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงใด ดาวิดมีความรู้สึกเช่นไร และส่งผลให้เรามองออกว่ามีคาลเองก็ไม่รู้จักและยำเกรงพระเจ้าด้วยเช่นกัน จึงเกิดความหมิ่นในใจขึ้น มนุษย์คือสิ่งทรงสร้างที่พระเจ้าบรรจงสร้างตามพระฉายของพระองค์ และแน่นอนการดำเนินชีวิตของมนุษย์แต่ละคนก็สมควรที่จะสำแดงพระเกียรติของพระเจ้าด้วย ด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ดาวิดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามพระทัยพระเจ้า คือชื่นชมยินดีเมื่ออยู่ใกล้ชิดพระเจ้าเสมอ ส่วนมีคาลกลับไม่คิดเช่นดาวิด ในชีวิตของเราแต่ละคนก็คงมีโอกาสได้พบเห็นหรือรู้จักมีคาลกันมาบ้าง มีคาลที่หมิ่นประมาทพระเจ้าและเราในใจเมื่อเห็นเรามีความตื่นเต้นชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นดาวิด เรามาเรียนรู้กันเถิดว่าพระคัมภีร์จะเปิดเผยให้เรากระทำเช่นไรต่อมีคาล ขอเพียงเราเชื่อว่าดาวิดคือผู้ที่พระเจ้าทรงรักและพระเจ้าทรงยอมรับว่าดาวิดกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ เราจะได้กระทำเช่นดาวิดกระทำต่อมีคาลต่อไป ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน